ผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน Official ครับมีนางเอกมีนักร้องใหม่มา audition นะครับผม ปาดถั่วพี่น้อง โอ้ยเนาะ นี่ฮะ หนู มา audition เหรอลูก โอ้ยวันนี้แต่งหน้าสวยจังเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้ยดูดิ ขนาดหน้าแบบนี้ยังสวยเลยเนี่ยปาดมา audition นะครับผม โอ้ยเนาะ ไปอาบน้ำที่ปั๊มอะห้องน้ำดี
มันมีห้องพักใกล้ๆ
ห้องพักใกล้ๆมี นี่เลี้ยวซ้ายออกไปก็มีที่พัก รีสอร์ทมีตรงไปก็มีรีสอร์ท
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
มาเร็วครับมาเร็ว
อ้าทำไม
ดูสนามนะพี่น้อง
เออพี่เบา
เออผู้บ่าวร้ายดิ เฮ้ย มันเดินขาถ่างนี่แล้วเนี่ย ผู้บ่าวร้ายครับพี่น้อง นี่ครับขอบพระคุณ พี่ๆอยู่ที่ ในมหาลัยด้วยนะครับ ที่ให้เราจอดพักผ่อนได้ เดี๋ยวพอบ่ายมาเย็นมา เราก็ขยับออกให้ครับ นี่ครับพี่ๆเขาเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่นะครับผมสวัสดีนะพี่เนาะสวัสดีครับโอ้ยเนาะ เจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่เลยสวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ยเป็นคนกันทรารมเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ บ่าวกันทรารม
มากันในรถ
ป่า
อุ้งอิงมาหรืออุ้งอิง
วิ่งบ้านอยู่ตรงนี้เนาะบ้านอยู่หนองคูน
มือขึ้นเรียนอยู่ไส
อยู่เสลภูมิครับ
เดี๋ยวภูมิใกล้เติม
ร้อย
ร้อยเอ็ด
เสลภูมิร้อยเอ็ด
กว่าโล 160
ร้อยกิโลกับบ่ไกลเนาะบ่ปานใด
ครับผม เนาะมีแต่ผู้สาวในที่นี่เนาะ
ห้องน้ำข้างหลังนี่เลย
ครับผม ปลาที่เก็บรถดีนี่ ปลาผู้ใดอยากจะเอาไปก็ไปรถดีนี่
รถพัดลม
อันนี้รถพระโล่ง
พัดลมใส่ครับ
มาแล้ว ทางน้ำแข็ง
เดี๋ยวเปิดประตูนี้ก่อนครับ
เปิดประตูใส่
นี่ประตูนี้
ประตูนี้ก็เปิดดิ
จะไง เดี๋ยวเขาเอากุญแจอยู่
อ๋อ เปิดให้รถเข้ารถออกได้ประตูนู่นปิดเตียงขึ้น
ครับเลื่อนรถคันนี้ไปทางนั้นที่น้อยก็ได้
อ๋อ
มันสีกว้างออกว่านี่รถออกเขาได้เลย
อ๋อ เฉพาะรถทีมงานก็พอแล้ว
ครับขอมาจอดแถวๆนี้
รถหมอลำจอดนี่เต็มหมดเลย
ว่าสุดคุ้มนี่นะจอดระยะนึง
อ๋อแถวนี้จอดได้เบิร์ด
ครับ ของทีมงานครับ
อ๋อ โอเคขอบพระคุณครับ
ถ้านั้นรถ คนทั่วไปแล้วเขาก็จอดข้างนอกแน่ทั้งนี้แน่ เพราะประตูนี่ก็สิเปิดให้นะ
ครับผม
ครับ ก็เลื่อนรถใหญ่นี่ไปทางนี้ก็ได้ข้างหน้านี่เล็กน้อยหนึงมันก็สิเลื่อนออกเลื่อนเข้า
ครับ โอ้ปลั๊กตรงนี้ก็เสียบได้อยู่
ง่ายบาด
ปลั๊กไฟมีบ่
ได้เบิด ได้เบิดเจ้าเนี่ย นี่ปลามีหมดทุกหม่อง
อ๋อ เดี๋ยวแรงๆก็ได้ครับค่อยขยับ
ครับ
ให้พี่เขาขยับแรงๆก็ได้ เพื่อว่าค่อยจะจอดไว้หัวมุมนี่
นี่เขามาเปิดให้
ครับผม นี่ครับ
ตู้ เห็นป่ะล่ะ
นี่รถบัสนะครับผม
ตู้ผมหน่อยไปหัวออกมาไปเอาเดี๋ยวมา
เปิดไว้เลยครับพ่อ
เปิดได้รถเปิดรถตรงไหน
เปิดไว้เยอะ
โอ้เปิดเดี๋ยว
เออรถเนี่ย
ขอเปิดตู้เปิดรถง่ายนะจะเขาออกนี่ได้
เปิดไว้เลยก็ได้เดี๋ยว
เอามาอีกแล้ว
ให้พี่เขาขยับไปนี่
ทีมงานเขาหลาย
40-50 คันเนี่ยรถเฉพาะรถเก๋งอ่ะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดกว้างเลยว่าบ่ดีละ มันเป็นไง
นี่ สุดยอดเครื่องเสียง อยู่บนเนี่ยนี่รถเจ้า
นะ
รถอยู่บนหรืออยู่ไหนเนี่ย
สแกนอยู่บนครับ
อ๋อ
ครับ แต่รถยงเทพ
อ๋ออยู่
ครับแลนยงเทพ
อ๋อนี่ครับ นี่เด้อพี่น้อง โอ้ยจอดได้เลย จอดตรงนี้ได้เลยคืนนี้ แถวนี้จอดได้หมดเลยคืนนี้ทีมงานของทีมงานจอดอันนี้หมดเลยเวิร์กนี้หมดเลย เออมีปลั๊กไฟ
ไปตรงนี้หมดเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ พอลงเขาบอกแล้วคืนนี้จอดได้เลยในทีมงานจอดบริเวณนี้ได้เลย ห้องน้ำเข้าได้หมดเลยลูก
มีที่แม่ลูก
ใช่ครับ เดี๋ยวบอกพี่ขยับไปหน้าหน่อยเด้อ เขาเปิดประตูนี้ให้รถทีมงานเข้า
อ๋อได้ครับ ที่เขามาไงวะ
เดี๋ยวก็เริ่มมาแล้ว
อ๋อ
เฉพาะรถเล็กอ่ะพี่ก็ขยับเดินหน้าไปปลั๊กไฟพี่ถึงป่ะ
ไม่ถึงเหรอ
ไม่
โอเคเดี๋ยวผมขยับให้ไม่ยาก
จอดมุมนี้ก็ได้เสียบ
เดี๋ยวจอดในสนามบ้านก่อน
อ่า
สนามฟุตซอลก่อน
ไม่แค่จอดมุมขยับไปเฉย
อ๋อเดี๋ยวผมต่อไปแป๊บเดียว ได้ครับ
แค่
ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวพี่ใช้ไฟดิ
ฮะ
พี่ใช้ไฟดิ
ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวเขามีสายไฟให้ผมอยู่
นี่เสียบเข้าตรงนี้นี่ปลั๊กไฟตรงนี้ นี่ถึงนี่
โอเคได้ครับขยับให้ครับแป๊บเดียว
เออ
ปีลมก่อน
<laughs> นี่ไง
ใส่เกียร์ไม่ได้
ขอบคุณมากพี่เนี่ยพี่เสียบเข้าเนี่ย
ครับผม
เออปลั๊กไฟ นี่ โอ้ยอยากขับด้วยครับ จะเท่น่าดูเนาะ โอ้ยแม่เครื่องเสียง สุดยอดดีครับ นี่ฮะ โอ้ยเนาะ อย่างนี้ต้องไปนี่ต้องทำไปกันคู่เลย โอ้ อยากขับมากนะรถอย่างเงี้ย เคยแต่ขับ10 ล้อรถพ่วง เนี่ยมุมตึกเนี่ยพอดีเลย
ครับครับ
พี่นั่งมองหมอลำได้เลย
มันดอกหัวแล้วผมแรงง่ายมือเสาก็
<laughs> ยังไงมันจอดตรงไหนก็ดังอยู่แล้วแหละ
นะครับ
นู้นแหละนอกจากจะไปจอดอยู่หลังเวทีจะไม่มีเสียง
ไม่ผมว่าจะไปจอดอยู่โน่นตรงศาลพระภูมิตรงนั้นน่ะ
อย่างงั้นจะไม่มีเสียงเลยถ้าจอด
โอ้เช้า7 โมง
กลัวเผื่อมีรถอะไรขวาง
ตรงนี้มีขวางใช่ตรงนี้มีขวางอยู่เลยแต่ว่าพี่ค่อยตอนเย็นพี่ค่อยจะขยับอีกทีก็ได้
ใช่ตอนนี้ขยับอีกทีเพราะว่าเขาใช้ไฟยังไง
เออ พี่ก็เสียบมาเสียบหน้านี่
เนี่ยเสียบอ๋อเนี่ยใช้นี่ก่อนดีกว่า
ใช้ไฟก่อน
ใช่ครับ
พอตอนเย็นมามันจะ พี่นอนไม่หลับอยู่แล้ว
ไม่หลับ
ไม่หลับเพราะว่าเครื่องเสียงเป็นบ้านแพง10
ถ้าอย่างผมมัน
กว่าล้านน่ะเข้าใจ
เป็นชินพี่ สลบสลายเลย
เหนื่อยแล้ว
<laughs> เหนื่อยเนี่ยพี่เสียบเข้านี่มันมีปลั๊กไฟตรงนี้พี่
ใช่ครับเอาใกล้ๆก่อนเพราะว่าตั้งเวทีเสร็จปุ๊บเราก็ขยับไปดีกว่าใช่ครับ
โอเค ครับผม ให้วาดนักเรียนเขาเลิกแล้วพี่ค่อยขยับไปเนาะ
ใช่ครับ
เรียนเลิก
เนี่ยขอบพระคุณมากครับพี่ เป็นคนจังหวัดไหนเนี่ย
คนสุพรรณ
คนสุพรรณ
แต่แฟนสุรินทร์
สุรินทร์ไอ้ยะนี่เดี๋ยวครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวสนลำเพลิน Official ด้วยนะครับผมเนี่ย นี่ครับผม ถูก ว้าถูก